โซเดียม ถ้าเป็นโซเดียมอย่างเงี้ยมันต้องเป็นของแข็งอยู่แล้ว ก็ไม่ใช่ ทุกตัวเนี่ยมันจะเป็นของแข็งหมด ยกเว้นปรอท แล้วปรอทเนี่ยก็เป็นตัวเดียวที่นำไฟฟ้าที่เป็นของเหลวนะ ก็คือตอบช้อย2ให้เลย ทีนี้ก็ลองมาดู อีกตัวก็คือสารดี สารดีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงก็เป็นของแข็งแน่ๆ แล้วก็ไม่นำไฟฟ้าเลย ก็เนี่ย สารดีก็อย่างนี้นะ ก็ไม่ได้นำไฟฟ้าอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆพวกกาไฟเพชรอะไรเงี้ย มันจะนำไฟฟ้าได้เป็นชั้นๆน่ะ คือมันจะไม่นำตลอดทั้งแท่งก็คือต้องวางดีๆแล้วมันจะสามารถนำไฟฟ้าได้ ก็ข้อนี้ก็ดูแค่สาร B ตัวเดียวอะ สาร B ตัวเดียวแล้วก็เลือกช้อยตอบได้เลยนะคะข้อ8ก็จากการทดลองศึกษาปฏิกิริยา A2 บวก 2B2 ได้ 2AB2 พบว่าเมื่อเวลาผ่านไป 1 ชั่วโมง ความเข้มข้นของสาร B2 ลดลงครึ่งหนึ่ง แต่เมื่อทำการทดลองอีกครั้ง โดยเพิ่มความเข้มข้นของ A2 เป็น 2 เท่า ภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน พบว่า เมื่อเวลาผ่านไป 1 ชั่วโมง สาร B2 ก็ยังคงลดลงไปครึ่งหนึ่งจากปริมาตรเริ่มต้นเช่นกัน ให้พิจารณาข้อสรุปต่อไปนี้นะคะ ก็คือกไก่ สาร A2 เป็นสารเชิงซ้อนกัมมันของปฏิกิริยา ขอไข่ สาร B2 จะหมดลงภายในเวลา 2 ชั่วโมง คอควายไม่ว่าจะเติมสาร A2 เท่าไหร่ก็ตาม อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะคงเดิม งองู อัตราการเกิดปฏิกิริยานี้ขึ้นกับความเข้มข้นของสาร B2 แล้วก็ให้มาว่าข้อใดถูกนะคะ ก็เราลองมาดูแต่ละอันกัน อันนี้เป็นเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะ ก็คือลองมาพิจารณาข้อสรุปแต่ละอัน เขาอย่างกอไก่เขาบอกว่าสาร A2 เป็นสารเชิงซ้อนกัมมันของปฏิกิริยา สารเชิงซ้อนกัมมันคืออะไร สารเชิงซ้อนกัมมันคือนี่นะคือ สาร สารที่ เกิดจาก การชนกัน ของโมเลกุล ของสารตั้งต้น ก่อนที่ จะกลายเป็น ผลิตภัณฑ์ ก็คืออย่างสมมติว่าถ้าเราวาดกราฟระหว่าง พลังงานกับ การดำเนินไป ของปฏิกิริยานะ สมมุติว่าอันนี้มันเป็นการคายพลังงานนะ ก็เริ่มต้นด้วยสาร A กับ B ได้สาร C บวก D อันนี้คือค่า EA ถูกไหมคะ ตรงนี้แหละที่จะเกิดเป็นสารเชิงซ้อนกัมมัน หรือ activated complex ก็สำหรับเรื่อง อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ เป็นตัวกำหนดว่าจะเกิดปฏิกิริยานั้น ได้เร็วหรือช้านะคะ ปัจจัย ในการ เกิดปฏิกิริยา เร็วช้า นะ ก็คือ ธรรมชาติของสารตั้งต้น พื้นที่ผิวก็คือพื้นที่ผิวที่สารตั้งต้นจะทำปฏิกิริยากันนะคะ แล้วก็อุณหภูมิ อุณหภูมิโทษค่ะ คือถ้า T สูงเนี่ย ถ้าอุณหภูมิสูงปฏิกิริยามันจะเกิดได้เร็วขึ้น นะ ก็ต่อไปก็คือตัวเร่ง ตัวเร่งจะทำให้สารตั้งต้นเนี่ยชนกันได้ถูกทางทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ แล้วก็ต่อไปก็คือความเข้มข้น ของสารตั้งต้น ก็ความเข้มข้นของสารตั้งต้นเนี่ยจะมีผลต่อปฏิกิริยาได้อย่างไร ก็คือ หาได้จากการทดลองเท่านั้นนะคะ มีผล ต่อปฏิกิริยาอย่างไร หาได้จาก การทดลอง แล้วนำมาสรุปเป็นกฎอัตรา ที่ R เท่ากับ K ความข้นของ A B อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือกฎอัตรา ก็กลับมาที่โจทย์ นะ มาพิจารณาข้อสรุปต่างๆของเขา เขาบอกว่า นี่ดูจากอันนี้ สาร A2 เป็นสารเชิงซ้อนกัมมันต์ของปฏิกิริยา ไม่ใช่ละ สาร A2 อ่ะเป็น สารตั้งต้นของปฏิกิริยา เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ก็ไม่ใช่ ต่อไปก็ ข้อขอไข่ สาร B2 จะหมดลงภายในเวลา 2 ชั่วโมง เขาบอกว่า ก็มาดูโจทย์ เมื่อเวลาผ่านไป 1 ชั่วโมง ความเข้มข้นของสาร B2 ลดลงครึ่งหนึ่ง แล้วเขาก็เลยเอามาสรุปว่า เพราะฉะนั้นสาร B2 จะต้องหมดลงภายในเวลา 2 ชั่วโมง คืออันนี้มันสรุปแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่า พอสารตั้งต้นมันลดลงแล้วเนี่ย ความ อัตราการเกิดมันก็จะช้าลง เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้หมดภายใน 2 ชั่วโมงก็ได้ ข้อ 2 เขาสรุปอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ ทีเนี้ย เวลาทำข้อสอบใช่ป่ะ เราก็ดูช้อย ข้อกอไก่เนี่ยไม่ใช่เราตัดทิ้งแล้วใช่ป่ะ ก็ตัดได้2ช้อย ทีนี้ข้อขอไข่ไม่ใช่อีก เราก็ตอบช้อย2ได้เลย นะ อย่างนี้มาดูข้ออื่นต่อ เขาบอกว่า ขอควายไม่ว่าจะเพิ่มสาร A2 เท่าไหร่ก็ตามอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะเท่าเดิม ก็เนี่ย เขาบอกว่า เมื่อทำการทดลองโดยเพิ่มความเข้มข้นของสาร A2 เป็น 2 เท่า ภายในเงื่อนไขเดียวกัน บอกว่า เมื่อผ่านไป 1 ชั่วโมง สาร B2 ก็ยังลดลงครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเพิ่มสาร A2 เท่าไหร่ก็ตามเนี่ย อัตรามันจะเท่าเดิม ข้อนี้ถูกนะคะ และทีนี้เขาบอกว่า อัตราการเกิดปฏิกิริยานี้ขึ้นกับความเข้มข้นของสาร B2 ก็คือ ใช่แหละ เพราะว่าเนี่ย พอเราเพิ่ม A ปุ๊บ มันไม่ อัตรามันก็ยังเท่าเดิมใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เป็นช้อยข้อ 2 ก็คือข้อขอควายและงองูนั่นเอง ข้อ 9 นะ ก็บอกว่า ปฏิกิริยาการสลายตัวของ N2O4 เป็นดังสมการคือ N2O4 กลายเป็น 2NO2 แล้วก็ให้ข้อมูลการทดลองมา ก็เป็นอย่างนี้